ไรเดอร์หัวร้อน พุ่งชนมอเตอร์ไซค์ลูกค้าล้มอ้างจ่ายเงินขาด สิบ บาท เจ้าของรถแจ้งความแล้ว
มาอารมณ์มอเตอร์ไซค์แล้วเกิดอุบัติเหตุนะครับแต่เป็นข่าวต่อไปคือมอเตอร์ไซค์ของขึ้น ประเภทไรเดอร์ส่งของนะครับนี่นะ
อ๋อหัวร้อนนะ
โอ้ยก็หัวร้อนแหละครับนี่นะดูพาดหัวข่าวไปแล้วใช่ไหมครับดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่ามีสมาชิก
เออ
Facebook คนหนึ่งนะครับได้มีการเสนอภาพนี้นะครับจากกล้องวงจรปิด
อ้าว
ผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ชนคันหนึ่งตุ้ม
อ้าวเออ
นี่เป็นลักษณะตั้งใจชนมากนะครับนี่นะในเนื้อหาที่บอกบอกว่านี่นะคุณโทรมาแล้วครับเหมือนเป็นไรเดอร์เนี่ย ปล่อยให้คุณรอไม่ถึง สองถึงสาม นาทีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ให้น้องเนี่ยรีบลงไปเอาข้าวเพราะว่าสั่งข้าวมานะครับ คุณก็บอกว่าเอางับเงินเร็วๆหน่อยผมจะต้องไปส่งที่อื่นเราก็บอกว่าเอาเร็วๆนะครับ เพราะว่าจะต้องไปแล้วนะครับก่อนที่จะ ชนคุณก็บอกว่าเงินผมคุณไม่จ่ายครบสิบบาท
อ้าวแค่สิบบาทเนี่ยนะ
เท่านั้นเองครับสิบบาท พอสิบบาทผมไม่ครบนั้นก็เลยพุ่งใส่เลยครับนี่นะก็ถือว่าเป็นคนหัวร้อนเช่นเดียวกันนี่นะเอาทำยังไงครับนี่นะไม่รู้จะทำยังไงครับถ้าไม่มีเจตนาก็คงจะไม่ชนทั้งสองครั้งเหล่านี้นี่ครับคนตั้งข้อสังเกตออกมาเลยโดยเฉพาะผู้ที่เสียหายเหมือนกันเป็นใครเหรอครับเป็นมอเตอร์ไซค์
เออ
ประเภทไรเดอร์อยู่แถวรังสิตครับเกิดเหตุที่บริเวณถนนซ่อมสร้างนี่ครับตอนนี้มีการแจ้งความไปเรียบร้อยเพราะฉะนั้นจะต้องตามต่อนะครับว่านายคนนี้เป็นใครอย่างไร นะครับก็ต้องบอกว่าใจเย็นๆครับทุกวันนี้คนทำมาหากินนะครับก็ยากลำบากแล้วมีอะไรก็ว่ากันไปนะครับสิบบาท แต่ความเสียหายนะครับมันเกินสิบบาทแน่นอนนะครับจะต้องมีการพิจารณากันทั้งถูกลงโทษด้วยแล้วก็ทรัพย์สินเสียหายด้วยครับ
อ่า ใช่ เขาบอกว่าคนเราถึงต้องอดทนอะไรให้ได้เยอะๆเพราะว่าถ้าอดทนเรื่องเล็กๆไม่ได้
อืม อืมครับ อืม
สุดท้ายต้องไปอดทนกับเรื่องที่ใหญ่โตกว่านะคะ
เออ อืมครับ
แหม เป้าหมายมีไว้พุ่งชน
เออเออ
ไปชนรถเขาปั้งปังปังแบบนั้น เดี๋ยวเขาก็จับตัวได้ค่ะเห็นทะเบียนชัดเจนค่ะ
อ่า
คุยขโมงบ่ายสามโมง คุยขโมงบ่ายสามโมง